สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินทบบัณฑิต LIEBHERR ครับท่านผู้ชมในรหัส 920R โอ้ นี่ครับเป็นไงเป็นไง 11.3 รอบนะครับสำหรับวงสวิงเขาแม่ เอาเราสิครับท่านผู้ชม เจอเราครับครั้งแรกครับ กับเมืองบุรีรัมย์นะฮะมีรถขุดหลากหลายยี่ห้อมากเลย วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูการทำงานของ LIEBHERR ครับในรหัส 920R รถขุด ระดับวิศวกรรมของเยอรมันนะฮะท่านผู้ชม หลายสิ่งหลายอย่างครับ ปั้นมาเอง ที่สุดของขีดสุดของเขาแล้วครับ บ้านเรานี่จะคุ้นกับ รถโม่นะครับ LIEBHERR เนี่ยเยอะเหลือเกินหลายคนฮะถกเถียงกันอยู่ว่าเอ๊ะออกเสียงว่าอะไร LIEBHERR นะครับ เจ้าตำรับภาษาถิ่นออกเสียงว่า LIEBHERR บุ้งกี1 คิวฮะ นี่เป็นไงบ้าง6ล้อยาง9ครับท่านผู้ชม ช่วงล่างสูงขึ้นนะครับกับทีมของเสียกายสิทธิ์นะฮะท่านผู้ชม ตัดสินใจเล่นรถขุดค่ายเยอรมันเลย มีเหตุผลฮะมีเหตุผล 955 ชั่วโมงฮะคันนี้ ถือว่าเป็นรถใหม่นะครับ กับราคาค่าตัว3ล้านไปปลาย4ล้านต้นๆประมาณนี้ น้ำหนักตัวอยู่ในเกณฑ์ของรถขุดขนาด20ตัน น้ำหนักจริงๆก็21ตันครึ่งครับท่านผู้ชม ใช้เครื่องของ คัมมินในระบบ common rail เทอร์โบนะฮะ6สูบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่150แรงม้า ทำงานร่วมกันกับปั๊มเรกหลอดนี่ ปั๊มนี่มาจากเยอรมันเลยนะ หลายสิ่งหลายอย่างครับมีเรกหลอดนะฮะแล้วก็มีของ LIEBHERR เอาครับ แค่ดินทรายแบบนี้ ไม่ขนามือฮะ3โหมดในการขับเคลื่อนท่านผู้ชม เริ่มจากโหมด Eco กันก่อนแล้วกัน รถรุ่นใหม่ก็เริ่มมี Eco มาแล้วนะ ขยับโหมดต่อไปนะครับเป็นโหมด S โหมด S นี่ก็หมายถึง Standard นะฮะ โหมดสุดท้ายครับโหมด P โหมด P ก็หมายถึง Power ครับ คันเร่งอยู่ที่11 10 รอบครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ เจ้าเหลืองสดใสเรา แม่ เสียงเครื่องกระหึ่มฮะกระหึ่มใช้ได้เลยเป็นไงบ้างฮะยืดมือมาใกล้ๆเรา บุงกี1คิวนะครับ เหล็กกันสึก จัดจำหน่ายโดยบริษัท Paragon Machinery นะครับ ผมได้มีโอกาสเคยทำคลิปของ LIEBHERR อยู่เมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้ว อยู่แถวบ่อนครปฐมนะฮะวันนี้โคจรมาเจอกันอีก นับว่าเป็นดวงฮะสมพงกัน <laughs> อ้าว ตักใส่6 ล้อคันเก่งของเราครับท่านผู้ชม งานประกอบก็น่าจะประกอบแถวภูมิภาคบ้านเราเนี่ยนะครับแต่ว่าในเรื่องของชั้นเชิงวิศวกรรมครับ นี่คือ เยอรมัน มาเต็มๆเลย150 ม้านะครับรีดออกมา ทำงานที่รอบ 1,800 รอบครับ เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะฮะเขาบอกว่า common rail ระบบ common rail เทอร์โบ ขึ้นชั้น tier 3แล้วนะ หลายคนบอกว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์ของ คัมมินนี่มันจะมีปัญหาในเรื่องของความร้อน กับประเทศเรา ภูมิภาคเขตอากาศร้อนนะครับเหมาะสมไหม ผมเคยอธิบายไปในหลายคลิปครับบอกว่าอย่างนี้ในเครื่องยนต์ครับ มันถูกออกแบบมาสำหรับสภาวะสมบุกสมบันแล้วก็ ทนต่อสภาวะอากาศที่มันรุนแรงนะฮะขออย่างเดียวครับขอแค่ว่าของเหลวในระบบ มันเต็ม น้ำไม่ขาดนะครับน้ำมันเครื่องไม่พอง นะครับนอกนั้นนี่ อยู่ที่การใช้งานแล้วครับคึกคึกอึดอึดทนนานแน่นอนท่านผู้ชม ดีไซน์การออกแบบฮะหัวเก๋งนี่มีชิวการ์ดด้วย เป็นหลอดไฟนะครับบนหัวเก๋ง สีขาวครีมครับท่านผู้ชมตัดดำ กับ body สีเหลือง สำหรับใครที่สนใจนะครับ รถขุดค่าย LIEBHERR แน่นอนเขาคือเยอรมัน เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ เอ๊มีพิเศษไหมเนี่ย <laughs> หมายถึงราคานะครับถ้าเกิดว่าเปิดตัวกันในเมืองไทยนะบ้านเรานี่ชอบอะไรที่มันลดแลกแจกแถม <laughs> รอบวงสวิงก็ 11.3 รอบต่อนาทีนะครับ เกียร์กระต่ายเดินเร็วสุดเลย 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์เต่า 3.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอ้ แสบสวงดีครับท่านผู้ชม อ้าว วางเป็นไม่ได้ฮะ ขอหมุนอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชม แม่ คล่องมือดีครับ แรงขุดดีเมื่อกี้ผมได้มีโอกาสไปคุยกับทางโชเฟอร์คนขับนะฮะ ป๋าบอกว่าอยากให้ไปเจอในบ่อที่มันขุดดานขุดลูกรังนะฮะ มันไม่สู้มือเลย ดึงขึ้นมาเหมือนตักน้ำเลย <laughs> ฟังด้วยกันนะครับ เหมือนจะโม้ไป แต่จริงๆมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ถังน้ำมันขนาดใหญ่ครับ 580 ลิตรนะฮะ ตีไปง่ายเกือบๆ600 ลิตรนะ เติม1ครั้งครับผู้ชม อยู่ได้2วันเต็มๆเลย สำหรับในพื้นที่กันดารฮะ อัดน้ำมันกันเต็มที่เลยครับ เสียงทรงพลังครับผู้ชม เป็นสไตล์ของเขา คันนี้ครับถูกติดตั้งลายไปมาจากโรงงานเลย ถ้ารอบต่ำแบบนี้อัตราในการสิ้นเปลืองน้ำมัน ก็ถือว่าตัวเลขน่าจะใช้ได้ครับ อยู่ในสโคปของไม่น่าจะเกิน 14 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าสอบผ่านเลยฮะ รูปทรงหลายคนติอย่างเดียว ติที่ว่าเอาสีขาวนะครับ มาทำเป็นหัวเก๋ง ดูจริงๆแล้วมันไม่ขาวนะครับ มันออกครีมครีม จริงๆก็มีอีกค่ายหนึ่งฮะ ขาวมาทั้ง body เลย <laughs> ตัดดำฮะ ก็ยังรับกันได้ครับ ส่วนตัวท่อไปนะครับท่านผู้ชม เดินไปออกมานี่เป็นท่อไปออกสีเทาๆนะ แหมผมชอบฮะ ชอบ สังเกตที่สลักกุ้งกีครับท่านผู้ชม รถใช้งานเกือบๆ 1,000 ชั่วโมง เคยขุดดานขุดทราย ขุดหิน มาแล้วทุกประเภทนะครับ ยังแกร่งอยู่ อ้าว นี่แหละครับท่านผู้ชม พริ้วฮะ พริ้ว ในตรงนี้จะทำเป็นโคกหนองนาโมเดลนะฮะ กำลังฮอตฮิตครับ เดี๋ยวต้องขีดเส้นขีดสายกัน ออกแบบดีไซน์กันมา บางทีบางครั้งครับดีไซน์ที่วาดไว้นะครับ มาเจอหน้าการสถานการณ์จริงครับ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนตามพื้นที่ตามรูปแบบนะฮะ ไม่มีสูตรตายตัวครับ อยู่ที่การแอปพรูฟ นี่ครับ นิ่งเป็นไม่ได้ฮะ เจอกล้องนี่ชอบโชว์นะครับท่านผู้ชม อยากให้สัมผัสฮะ บุ้งกีตัวนี้นะฮะ ถูกเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ออกแบบมาใหม่1คิวก็จริง แต่ว่าไม่ลึก ถูกออกแบบขยายปากให้กว้างขึ้นนะครับ ตักดินง่ายคลายดินเร็ว ไม่เน้นสวยงามฮะเน้นการใช้งานจริง บุ้งกีประเภทนี้ มองดูแล้วอาจจะขัดตาขัดใจขัดความรู้สึกนะครับแต่รับประกันฮะใช้งานได้ดียอดเยี่ยมเลย คันเร่งของ คุณลุงเมื่อกี้บอกเราว่า แค่ step 6เองนะมันมีทั้งหมดอยู่10 step ครับ เร่งรอบขึ้นมาแค่6 150แรงม้าทำงานที่รอบ 1,800 รอบนะครับท่านผู้ชม ส่วนแรงกดปลายบ้งกีครับ ค่อนข้างที่เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลย แรงขุดปลายบ้งกีหรือว่าแรงกดปลายบ้งกีนะฮะ อยู่ที่157กิโลนิวตันเมตรนะครับ เยอะเยอะเลย มิเสียแรงครับ ที่เป็นแบรนด์ ของเยอรมันนี่คือวิศวกรรมระดับเยอรมัน ตอนนี้ถ้าเป็นเครื่องจักรนะฮะ มาจากเยอรมันบ้านเรานี่หายสงสัยแน่นอนครับ ไม่ต้องสืบ ผ่านเลย แม่สวยงามฮะลงตัว เรียบร้อยนะฮะขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชม ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย